นะคะกลุ่มที่ใช้พาหนะก็คือรถจักรยานยนต์ตรวจสอบรายชื่อสะพานข้ามแยกและอุโมงค์ทางลอดให้ดีๆนะคะเพราะว่ามีการออกพระราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้วนะคะเป็นการเผยแพร่ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครเรื่องห้ามรถจักรยานยนต์และล้อเลื่อนลากเข็นใช้สะพานข้ามแยกสามสิบเก้าสะพานและอีกห้าอุโมงค์นะคะนี่ก็เป็นรายชื่อสะพานข้ามแยกในพื้นที่กรุงเทพมหานครสามสิบเก้าสะพานนะคะอาทิสะพานสำคัญนะคะก็คือสะพานข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดงสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวสะพานข้ามแยกรัชโยธินสะพานยกระดับข้ามแยกถนนรามคำแหงและอุโมงค์ลอดทางร่วมทางแยกจำนวนห้าอุโมงค์ ถูกประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเป็นข้อบังคับเจ้าพนักงานในเขตกรุงเทพมหานครว่าด้วยการห้ามรถบางชนิดขึ้นสะพานและลอดอุโมงค์ทางแยกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโดยห้ามรถจักรยานยนต์รถจักรยานรถยนต์สามล้อและล้อเลื่อนลากเข็นทุกชนิดเลยนะคะขึ้นสะพานข้ามแยกและสะพานยกระดับสะพานข้ามแม่น้ำและสะพานห้ามสะพานห้ามลอดอุโมงค์ทางร่วมค่ะเนื่องจากลักษณะทางกายภาพของสะพานข้ามและอุโมงค์ต่างๆที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะไม่ได้จัดช่องทางจราจรไว้สำหรับรถขนาดเล็กที่มีความเร็วต่ำนะคะก็จะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดได้นะคะซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบไม่เรียบร้อยและเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความเดือดร้อนหากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะมีผลบังคับใช้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเคยมีประกาศฉบับชั่วคราวนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาให้ทดลองข้อบังคับห้ามขึ้นสะพานลอดอุโมงค์ก็ออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถูกกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลปกครองค่ะซึ่งศาลปกครองได้มีคำสั่งยกคำร้องไปแล้วนะคะตรวจเช็คให้ดีๆนะคะสามสิบเก้าสะพานห้าอุโมงค์ค่ะ